ปรับปรุงคุณภาพของสารสกัดขมิ้นชันแล้วนะครับ
ครับ
ทำให้มันสามารถละลายน้ำได้นะครับโดยที่ละลายน้ำได้ถึง4มิลลิกรัมต่อ ml นะครับนั่นหมายถึงว่าละลายน้ำได้มากกว่าในสภาวะเดิมในปกติของธรรมชาตินะครับถึง10,000
โอ้โห ฮะ
เท่า
โอ้โห
ครับจริงๆเราใช้เพียงน้อย
ฮะ
ในปริมาณที่นิดเดียวนะครับ
ฮะ
ของสารคูคูมินอยด์เนี่ยก็สามารถดูดซึมไปที่กระเพาะนะครับเป็นลดอาการอักเสบในจากแผลในกระเพาะเนี่ยนะครับ
ฮะ
ได้แล้วจากนั้นนะครับพอ หลังจากเคลื่อนไปที่ลำไส้เล็กนะครับก็จะดูดซึมผ่านเส้นเลือดดำไปที่ตับ นะครับก็ดูดซึมไปเส้นเลือดดำไปที่ตับเนี่ยนะครับก็ไปลดอาการอักเสบในตับ
ฮะ ครับ
จึงเหมาะสำหรับผู้ที่ดื่มเหล้าด้วย นะครับเพราะดื่มเหล้าจะทำให้เกิดโรคตับแข็งที่เรารู้กัน
แหม
เราสังเกต
อาจารย์พูดงี้เดี๋ยวคนที่ดื่มเหล้าบอกไอ้มีข้ออ้างแล้วกินเหล้าได้แล้ว
ครับอย่างนี้ก็
กินไปแล้วก็กินผลิตภัณฑ์อาจารย์ไป
ใช่ครับครับ
ก็ไม่แนะนำไม่สนับสนุนอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าคือมันช่วยได้เรื่องของตับ
ไม่แนะนำครับ คือใช้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการโรคตับนะครับ
อืม
เราถามว่าเรารู้ได้อย่างไรนะครับ
อืม
คุณทินครับก็คือเราลองเอาไปใช้ไปตรวจค่าเอนไซม์ตับ
อืม
ก่อนที่จะทานตัวนี้ดูแล้วจากทานไปประมาณ2
ฮะ
หรือ 3 เดือนนะครับค่าเอนไซม์ตับนี้จะลดต่ำลงนะครับนั่นหมายถึงว่าการอักเสบในตับมันลดลง
อืมฮะอันนี้
ครับ ไอ้ตัวนี้คือมันสามารถเป็นลดอาการอักเสบของในแผล
ไปเป็นที่ต้นตอเลย
ต้นตอเลยไปรักษาแผลอักเสบในกระเพาะพอรักษาแผลอักเสบในกระเพาะก็ทำให้อาการอักเสบลดลงพออาการอักเสบลดลงการหลั่งไซโตไคน์ก็ลดลงนะครับแล้วทำให้กรดต่างๆก็จะลดลงนี่คือแก้ต้นเหตุ
โอ้ อ๋อ อันนี้มีอย.ด้วย
มีอย.เรียบร้อยแล้วครับ
ทุกอย่างผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เพราะว่าไม่งั้นเราจะประกวดไม่ได้เลยครับเพราะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่สมบูรณ์
อ๋อคือต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะคือปุ๊บวันนี้ถ้าวางขายก็ขายได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ถึงจะไปเข้าประกวดได้
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นงานวิจัยในห้องแลบแล้วก็ไปประกวดกับเขา
อ๋ออย่างนั้นเขาก็แทบจะแทบไม่ตกไปเลย
เขาไม่เอา
ครับแล้วก็อย่างหนึ่งถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการจดลิขสิทธิ์ทางปัญญาหรือ
อ๋อ ฮะ
patent ไว้แล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่เราได้คะแนนในการประกวดเพิ่มมากขึ้น
ฮะ โอ้แน่นอนมันเป็นไอเดียของเราซึ่งอันนี้ก็จดทุกอย่าง
ครับ ใช่ครับ เรียบร้อยแล้วครับนี้ได้หมดแล้วครับ
อันนี้คือมีวางขายแล้ว
ครับผม
เคอร์มาแม็กซ์
ครับแล้วนอกเหนือจากนั้นที่ผมจะทำเป็นในรูปของเครื่องดื่มแล้วนะครับผมก็ยังมาทำเป็นแคปซูลอันนี้จะสะดวกต่อการพกพาไปไหน
เดี๋ยวช่วงหน้าฮะครับ แต่ว่าคุณประโยชน์เหมือนกัน
เหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันในแง่ที่เรากำลังปวดกระทันหันเลยเนี่ยดื่มตัวนี้เข้าไปเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงถึง45
คุณสมบัติ
นาทีเนี่ยอาการจะหยุดไปทันทีเลย อันนี้พิสูจน์มาเยอะมากเลยครับทุกคนก็ยอมรับหมด
สนใจติดต่อได้ที่ 0819966049 หรือที่ LINE ID Herb4U ค่ะ